ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากรอบหน้าชัดขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จนะคะ แทบไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ สามารถทำกิจกรรมได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหลือรอยแผลเป็นอะไรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มิมี่กัญญารัตน์ขติยะค่ะ วันนี้มี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมี่เป็นคนที่ตัวผอมมาก ตัวเล็กแล้วก็แต่ว่าจะมีปัญหาตรงที่กินอะไรเข้าไปเนี่ยก็จะมาออกที่ตรงเหนียงตรงแก้มอย่างเงี้ยค่ะทำให้เวลาออกกล้องเนี่ยจะรู้สึกว่าคือหน้าไม่ค่อยเป็นกรอบเป็นสันเลย ก็จะแบบคือเป็นคางแล้วลงมาเหนียงเลยอะค่ะ คือเป็นปัญหามากเลยค่ะ หันข้างทีไรคือเหนียงออกมาตลอดเลยค่ะ คุณหมอแนะนำให้มีทำตัว FaceTite ค่ะ ก็คือเป็นการดูดไขมันและยกกระชับไปพร้อมๆกันค่ะ FaceTite นะคะ ก็คือเป็นการดูดไขมัน สี่ จุดบนใบหน้านะคะ ก็จะมีบริเวณกรอบหน้าและก็ตรงเหนียงอะค่ะ ซึ่งการทำ FaceTite เนี่ยก็คือแผลเล็กมาก แทบจะไม่เห็นแผลเลย แล้วก็มีการพักฟื้นไวมากเลยค่ะ มี่ก็เลยสนใจเป็นพิเศษ มี่เลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเฉพาะทางค่ะ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีพยาบาลคอยดูแลตั้งแต่วันที่มี่เข้ามา consult คุณหมอค่ะ หลังจากที่ consult คุณหมอแล้วก็จะมีการตรวจสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการวัดความดัน เจาะเลือด ตรวจปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ็กซเรย์ก็มีหมดเลยค่ะ ทำให้มี่มั่นใจที่จะเลือกทำที่นี่มากเลยค่ะ หลังจากที่มี่ทำ FaceTite เนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ วันนี้มี่ก็มา follow up FaceTite ครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากรอบหน้าชัดขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จนะคะ แทบไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ สามารถทำกิจกรรมได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหลือรอยแผลเป็นอะไรเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เวลามี่ถ่ายงานนะคะ เวลาหันข้างเนี่ยก็จะเห็นว่าเหนียงชัดมาก พอหลังจากที่ทำ FaceTite เสร็จนะคะ รู้สึกว่ากรอบหน้าชัดมากก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเหนียงแล้วค่ะสำหรับคนที่มีปัญหากรอบหน้าไม่ชัดนะคะ และอยากจะกรอบหน้าชัดแบบมี่นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ ที่ W Plastic Surgery นะคะ